เข้าไปที่ Play Store ได้เลยครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าไปค้นหาแอปหมอชนะ โดยการพิมพ์ค้นหาได้เลยครับผม พิมพ์คำว่าหมอชนะครับผม เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็รอการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับผม ว่าจะช้าจะเร็วแค่ไหนนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งครับผม ไม่นานก็เสร็จนะครับ หลังจากนั้นสีเขียวคำว่าเปิดจะขึ้นมานะครับ รอสักแป๊บหนึ่งเมื่อเห็นคำว่าสีเขียวคำว่าเปิดขึ้นมาแล้วก็เราก็ทำการกดเปิดเลยครับผม เปิดแอปนะครับทีนี้ก็จะเข้ามาในแอปแล้วก็ทำการลงทะเบียนนะครับ กดคำว่าลงทะเบียนเสร็จแล้วก็อ่านเงื่อนไขแล้วก็ทำการยอมรับต่อไปนะครับ ทีนี้แล้วก็กดคำว่าถ่ายรูปเพื่อสแกนใบหน้าของเราเองนะครับผม แล้วก็กดคำว่าอนุญาตนะครับ แล้วก็เอาหน้าเข้าไปอยู่ในวงกลมนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการถ่าย แล้วกดถัดไปได้เลยครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่งของเรานะครับ กดเข้าไปเลยครับผม ในหัวข้อนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ จะให้อนุญาตตลอดหรือเก็บเข้าใช้ในแบบเดิมหรือว่าเก็บไว้ไม่ต้องถามอีกก็ได้นะครับ ส่วนมากแล้วเขาก็ให้อนุญาตตลอดนะครับ เพื่อให้เข้าถึงตำแหน่งของเรานะครับ เวลามีการแจ้งเตือนอะไรก็จะได้รับทราบนะครับผม กดคำว่าอนุญาตตลอดเลยก็ได้ครับผม ทีนี้ก็อนุญาตไปอีกครับผมหนึ่งอย่าง อนุญาตให้เข้าถึงครับผม กดไป เสร็จแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนไว้เลยครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะขึ้นการเริ่มใช้งานนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมในการโหลดแอปหมอชนะมาใช้งานนะหน้านี้ก็จะเป็นสีเขียวเพราะว่ามีความเสี่ยงต่ำมากนะครับ ตามแต่ละพื้นที่นะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้กลุ่มเสี่ยงก็จะเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวตามลำดับขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ มีอะไรมารีวิวใหม่ๆก็จะ มาทำให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับผม